ในปี 2568 แบงก์ชาติอยู่ในความเสี่ยงสูง 1. กำลังสรรหาประธานแบงก์ชาติใหม่ และ 2. กำลังจะสรรหาผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย กระบวนการเริ่มตั้งแต่มกรานี้ ตำแหน่งผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย เป็นตำแหน่งที่สำคัญและจะหนักหนาสาหัสมากกว่าตำแหน่งประธานกรรมการธนาคารแห่งประเทศไทย นอกจากจะต้องเป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถ ยังต้องเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ ถ้าคุณได้คนที่มีความสัมพันธ์กับกลุ่มการเมืองหรือกลุ่มผลประโยชน์ ไม่ตรงไปตรงมาประเทศพัง รัฐมนตรีคลังเป็นคนเลือกกรรมการสรรหา หรือกรรมการคัดสรร7 คน รัฐมนตรีคลังเป็นผู้เสนอเข้าไปในครม.และนำชื่อขึ้นทูลเกล้าเพราะฉะนั้นถ้าคุณได้รัฐมนตรีคลังที่ไม่วอกแวกเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์ หรือคำสั่งทางการเมืองประเทศไทยก็รอด หวาดระแวง เพราะประวัติศาสตร์ในอดีต ระบอบทักษิณเป็นระบอบที่ทุจริตโดยนโยบาย ปี 40 คนก็รู้อยู่แล้วว่าระบอบทักษิณได้ประโยชน์อะไรกับการลดค่าเงินบาท ประธานกรรมการกับกรรมการเป็นคนดูแลเหมือนกันนโยบายโดยรวม แต่ตำแหน่งผู้ว่าการเป็นคนปฏิบัติงาน ถ้าเทียบกันตำแหน่งผู้ว่าการเหมือนกับนายกรัฐมนตรี ที่เป็นฝ่ายบริหาร ผู้ว่าการก็จะมีรองผู้ว่าการ แล้วก็ไปดำเนินการ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นนายกหรือคนที่เป็นฝ่ายบริหารเนี่ยย่อมจะเห็นข้อมูลรายละเอียด ต้องตัดสินใจวันต่อวัน ต้องตัดสินใจในคณะกรรมการทั้งหลาย ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยต้องเป็นประธานคณะกรรมการนโยบายการเงิน ที่ไปกำหนดอัตราดอกเบี้ย ว่าจะขึ้นหรือจะลง อัตราการแลกเปลี่ยนว่าเงินบาทจะเปลี่ยนแปลงขึ้นหรือลง และเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นถ้าคุณได้คนที่มีความสัมพันธ์กับกลุ่มการเมืองหรือกลุ่มผลประโยชน์ ไม่ตรงไปตรงมาประเทศพัง เพราะเขาจะรู้ว่าจังหวะไหนจะลงทุน จังหวัดไหนจะซื้อดอลลาร์ จังหวัดไหนจะขายดอลลาร์ จังหวัดไหนจะไปเล่นอสังหาริมทรัพย์ จังหวัดไหนจะไปเล่นธุรกิจอะไรอย่างอื่น เรียบร้อยแน่ ผู้ว่าเป็นตำแหน่งประธานคณะกรรมการที่กำกับดูแลสถาบันการเงิน คุณก็รู้ว่าสถาบันการเงินของไทยมีผลประโยชน์เยอะแยะ และยิ่งกำลังจะมีสถาบันการเงินที่เรียกว่า virtual bank คือไม่ต้องมีตึกรามบ้านช่อง แต่ว่ามันใช้ระบบซื้อขายออนไลน์หมด ฝากเงินออนไลน์กู้ออนไลน์ทุกอย่างออนไลน์หมด จะมีรายใหม่เกิดขึ้น นี่แค่ยกตัวอย่างแค่นี้ ก็พูดง่ายๆว่าที่เราเป็นห่วงประธาน แบงก์ชาติคือประธานกรรมการแบงก์ชาติว่าสามารถที่จะส่งคนเข้าไปอยู่ในคณะกรรมการทั้งหลาย และจะล่วงรู้แต่เที่ยวนี้ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยคือประธานกรรมการทั้งหลาย เพราะฉะนั้นตัว ผู้ว่าการ นอกจากจะต้องเป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถรอบด้านจริงๆและรู้เรื่อง เศรษฐศาสตร์มหภาคที่รู้ความเป็นไปของเศรษฐศาสตร์ทั้งประเทศทั้งของโลกความเชื่อมโยงการกำหนด เครื่องมือในการที่จะแก้ไขรักษาเสถียรภาพของประเทศ แล้วยังต้องเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์สุจริต เป็นที่ประจักษ์ และไม่ใช่ว่าไม่เคยซื่อสัตย์สุจริตแต่ต่อไปซื่อสัตย์สุจริตเหมือนที่บางคนบอกว่ากฎหมายบอกซื่อสัตย์สุจริตก็คือต่อไปเขาคงจะซื่อสัตย์ไม่ได้ ต้องเอาคนที่แสดงว่าเป็นคนที่ไม่วอกแวกกับเรื่องผลประโยชน์ และผู้ว่าจะต้องเข้าใจเรื่องการเงินการธนาคารเป็นอย่างดีด้วย และเข้าใจบริบทของสังคมในเรื่องอื่นๆไม่ใช่เศรษฐศาสตร์อย่างเดียวแต่จะต้องเข้าใจ ภาพทั้งหมดด้วย และเป็นคนกล้า เพราะฉะนั้น การสรรหา ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย คนเดิมคือคุณเศรษฐพุฒิทำงานไปแล้ว5 ปีตุลาคมจะสิ้น อายุการทำงาน แม้คนบอกว่าทำงานดี อยากให้เดินต่อ แต่คุณเศรษฐพุฒิก็เดินต่อไม่ได้เพราะคุณสมบัติบอกว่า จะต้องอายุไม่เกิน60ในวันที่คณะรัฐมนตรีนำชื่อขึ้นทูลเกล้า ซึ่งคุณเศรษฐพุฒิอายุ60เศษนิดหน่อย พูดง่ายๆว่าคุณเศรษฐพุฒิหมดสิทธิ์ เดือนมกราธนาคารแห่งประเทศไทยจะต้องทำหนังสือไปถึงกระทรวงคลัง เพื่อบอกว่าถึงเวลาแล้วนะ จะต้อง ตั้งกรรมการสรรหา จำนวน7คนตามกฎหมายกรรมการสรรหา7คนนี้ใครเป็นคนเลือก รัฐมนตรีคลังเป็นคนเลือกมาอีรอบเดียวกันกับเรื่องประธานเลยเป๊ะเลยเหมือนกันเป๊ะเลย เลือกจากใคร เลือกจาก อดีตปลัดกระทรวงคลังอดีตปลัดกระทรวงพาณิชย์อดีตปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมอดีตผู้อำนวยการสำนักงบประมาณอดีตเลขากฤษฎีกาอดีตเลขาสภาพัฒน์ อะไรอย่างเนี้ยที่มีอยู่10หน่วยงานของรัฐใหญ่ๆคำว่าอดีต มันแปลว่ามันมี10หน่วยงานอดีตอาจจะมีแต่ละหน่วยงานมีทั้ง 2-3 คน4 คน 5 คนรวมกันก็จะได้คนมากองหนึ่งประมาณสัก 30-40 คน รัฐมนตรีคลังเป็นคนจิ้ม เหลือ7คน เหมือนกับที่คุณสถิตได้มาเป็นประธาน เหมือนคณะกรรมการ7คนนี้ ซึ่งเขามีสิทธิ์เลยว่าจะเอา7คนเก่าก็ได้ จะเปลี่ยนใหม่หมดทั้งชุดก็ได้จะเปลี่ยนบางคนก็ได้เพราะกฎหมายไปให้รัฐมนตรีคลังเริ่มต้นรัฐมนตรีคลังเป็นคนเลือกกรรมการสรรหา กรรมการสรรหาก็จะประกาศ ให้มีคนมาสมัครตามคุณสมบัติที่เราพูดกันเมื่อกี้นี้อายุไม่เกิน60มีความรู้ความสามารถ และความรู้ความสามารถจะต้องเป็นระดับสูง ถ้าเป็นหน่วยงานของรัฐจะต้องเป็นรองอธิบดี คำว่าไม่ใช่โดยตำแหน่งแต่เคยบริหารราชการที่รู้ในกรมระดับอย่างน้อยรองอธิบดี ถ้าเป็นเอกชน อย่างน้อยรอง CEO หรือ CEO รองขึ้นไป ที่เป็นบริษัทใหญ่มีเงินลงทุนหรือมีเงินหมุนเวียน 15,000 ล้านบาท พูดง่ายๆว่าเป็น CEO เล็กๆไม่ได้ต้องบริษัทใหญ่ที่รู้จักการบริหารเพราะแบงก์ชาติเป็นเรื่องสถาบันใหญ่ จะต้องเป็นเรื่องพวกนี้ด้วยเสร็จแล้วกรรมการสรรหาจะสรรหาจะโดยวิธีให้แสดงวิสัยทัศน์ก็ได้หรืออะไรก็แล้วแต่ ได้คนมา2คนก็ได้3คนก็ได้ส่งให้กระทรวงการคลังเพื่อที่จะให้รัฐมนตรีคลังเลือกคนหนึ่งเป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ตอนที่ส่งมาเนี่ยจะต้องส่งมาก่อนที่ ผู้ว่าการจะครบ วันที่3ตุลาคม90วันก็คือต้องส่งวันที่3กรกฎาคม จะเห็นแล้วว่ากรรมการสรรหาส่งใครเข้าไป2คนหรือ3คนให้รัฐมนตรีคลังเลือกเหลือ1คน และนำเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อเห็นชอบและนำขึ้นทูลเกล้า ในช่วง90วันนั้น คำถามที่น่าสนใจมากก็คือว่า รัฐมนตรีคลังเป็นคนเลือกกรรมการสรรหาหรือกรรมการคัดสรร7คน รัฐมนตรีคลังเป็นคนเลือกกรรมการคัดสรรนั้นที่ไปเลือกคนมา2หรือ3คน ที่จะ หยิบมาเหลือ1คนเป็นผู้ว่าการ รัฐมนตรีคลังเป็นผู้เสนอเข้าไปในครม.และนำชื่อขึ้นทูลเกล้า เพราะฉะนั้นรัฐมนตรีคลังมีบทบาทค่อนข้างสำคัญในเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณได้รัฐมนตรีคลังที่ วอกแวก กับไม่วอกแวกเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์ หรือ ความสัมพันธ์ทางการเมือง หรือคำสั่งทางการเมือง จากใครไม่รู้ ว่าจะต้องเอาให้ได้ ผมคิดว่าประเทศไทยก็รอด เพราะฉะนั้นตอนนี้ประเทศไทยกำลังโดน2อัน 1กำลังสรรหาประธานแบงก์ชาติใหม่ ซึ่งไม่รู้ว่าจะวอกแวกป่ะ และ2กำลังจะสรรหาผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย กระบวนการเริ่มตั้งแต่มกรานี้ แล้วพอเมษาพฤษภาก็จะมีกรรมการสรรหาเกิดขึ้น และเป็นไปอย่างที่ผมพูด 3 กรกฎาคมรู้แล้วว่า 3 คนที่เสนอเข้าไปจะเป็นใคร เพราะฉะนั้นในปี 2568 แบงก์ชาติอยู่ในความเสี่ยงสูง ถ้าถูกครอบงำผมว่ามีปัญหาแน่ประเทศชาติ เพราะอะไร เพราะแบงก์ชาติ เป็นธนาคารกลางทั่วโลกที่เขาต้องให้เป็นอิสระ จะได้คานและดุลกับฝ่ายนโยบายการคลัง ถ้านโยบายการคลังถูกกลุ่มการเมืองสั่งได้ เพราะว่าโดยชอบธรรมตามกฎหมาย และมาสั่งอีกขาหนึ่ง ตามแห่กันไปทีเดียว เวเนซุเอลาแหละครับ มาสั่งให้เอาเงิน reserve มาใช้ลดอัตราดอกเบี้ยเพื่อปนเปื้อคนกู้เงินปนเปื้อเอามาแจกเวเนซุเอลาแหละครับ ขนาดนั้นเขามีน้ำมันขุดได้ อย่างพินาศมาแล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าระวัง ผมคิดว่าคนไม่ไว้ใจระบบทักษิณ ผมคิดว่าคนระหวาดระแวง เพราะประวัติศาสตร์ในอดีต หลายอย่าง ระบอบทักษิณเป็นระบอบที่ทุจริตโดยนโยบาย และเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเป็นนโยบายสำคัญทางการเงิน เรื่องอัตราแลกเปลี่ยน และในอดีตปี 40 คนก็รู้อยู่แล้ว ว่าระบอบทักษิณได้ประโยชน์อะไรกับการลดค่าเงินบาท คนก็เป็นห่วง และยิ่งกว่านั้น การแสดงออกของคุณทักษิณที่แสดงออกมาอยากจะเป็นคนยิ่งใหญ่ อยากจะลดดอกเบี้ย อยากจะค่าพูดเรื่องค่าเงินบาท พูดถึงเงิน reserve มาตั้งแต่ในอดีต ที่จะเอาเงินสำรองเอาไปใช้ และบรรดาลิ่วล้อของระบอบทักษิณก็ออกมาเล่นงานธนาคารแห่งประเทศไทย อยากจะกดดัน อยากจะให้ธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ โดยเฉพาะคุณกิตติรัตน์เมื่อครั้งเป็นรัฐมนตรีคลัง บอกผมอยากจะปลดผู้ว่าวันละ3 หนมั่งอะไรบ้าง มันก็เลยทำให้คนรู้สึกเป็นห่วง และก็เห็นว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นเทคโนแครตที่ยึดวิชาการเป็นหลัก และพิสูจน์แล้วว่าไม่วอกแวก เพราะฉะนั้นคนก็เลยเป็นห่วงว่าเราควรจะต้องมีสถาบันอะไรที่เป็นมืออาชีพ และเป็นคนที่คิดทางวิชาการในสิ่งที่ควรเป็น ไม่วอกแวกกับผลประโยชน์ หรือความสัมพันธ์ทางธุรกิจ ถ้าธนาคารแห่งประเทศไทยไปสัมพันธ์กับผลประโยชน์ทางธุรกิจเมื่อไหร่ ผมว่าประเทศไทยวิบัติแน่